สวัสดีครับท่านผู้ชมเปิดโลกพระคัมภีร์ วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม วันนี้เป็นวันสมโภชพระจิตเจ้า พ่ออยากจะเชิญชวนพี่น้องที่รักทุกท่านสงบนิ่ง และฟังบทเพลงที่อยู่ในพระศาสนาจักรของเรา เป็นการขอพลังจากพระจิตเจ้าและเชิญพระองค์เสด็จมาประทับอยู่ท่ามกลางเรา ขอให้เป็นเสียงภาวนาของพวกเราทุกคนครับ
เชิญพระจิตฤทธิเดชเสด็จมา เยือนวิญญาข้าพระองค์ที่ทรงสรร เชิญประสิทธิ์โปรดพระพรวรนันท์ เป็นมิ่งขวัญแก่วิญญาข้าพระองค์ เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า พระคือเจ้าผู้บรรเทาเล่าทุกร้อน พระคือพรจากเจ้าฟ้าข้าสูงส่ง พระทอทานชูชีวิตอัคคียง พระคือรักปักลงใจให้ปรีดา เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า เชิญเสด็จเชิญเสด็จ พระจิตเจ้า
พ่อได้เริ่มบทเพลงเชิญพระจิต พระคือเจ้าผู้บรรเทาความทุกข์ร้อนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันสมโภชพระจิตเจ้า และพ่อมั่นใจว่าแค่เสียงเพลงที่เป็นความหมายของพระจิตเพียงสองข้อที่พ่อให้ฟัง น่าจะทำให้จิตวิญญาณของท่านผู้ชมพี่น้องที่รัก ตกตะกอนลงอย่างสงบ พระพระจิตเจ้าเป็นองค์พระผู้บรรเทา ภาษาที่พระเยซูเจ้าใช้ ให้เรารอคอยพระผู้บรรเทา และในช่วงนี้ ต้องบอกว่าเป็นการสมโภชพระจิตเจ้าในเวลาที่โลก ต้องการความบรรเทาใจ ให้เราอัญเชิญพระจิตเจ้าเสด็จลงมา พระจิต ที่เป็นในวันเปนเตกอสเต ในหนังสือกิจการอัครสาวกของวันนี้ เปนเตกอสเต วันที่ ที่ห้าสิบ หลังจากพระเยซูเจ้าทรงกลับคืนพระชนมาชีพ วันที่สี่สิบพระองค์เสด็จสู่สวรรค์ วันที่ห้าสิบ พระจิตเจ้าเสด็จลงมาจึงเรียกว่าเปนเตกอสเต ซึ่งเปนเตกอสเตนั้นอันที่จริงสำหรับชาวยิว เป็นวันฉลองของการรองรับพระบัญญัติของพระเจ้า ในฤดูเก็บเกี่ยวเมื่อถึงเวลาของความสุขที่เก็บเกี่ยว แต่ภาพที่สวยงามก็คือ เมื่อพวกเขาอยู่รายรอบ ภูเขาซีไน พวกเขาได้ฉลองเปนเตกอสเต การฉลองการรองรับพระบัญชาของพระเจ้า และวันนี้เป็นวันที่พระศาสนาจักรให้เรา ได้สมโภชพระจิตเจ้าซึ่งเป็นพลังของพระเจ้า และถ้าจะพูดกันชัดๆเป็นองค์พระผู้บรรเทาเป็นพระวาจาของพระเจ้าที่พระเยซูเจ้าได้มอบให้กับบรรดาศิษย์ และวันนั้นเป็นวันที่บรรดาศิษย์อยู่ในห้องชั้นบน มีเสียงลมพายุแรงกล้า เห็นเปลวไฟสันฐานเหมือนลิ้นไฟเป็นเครื่องหมายของประกายแห่งความร้อนรน ชีวิตที่ต้องเปี่ยมด้วยพระจิตเจ้า ไฟนี้แยกไปลอยอยู่เหนือศีรษะของทุกคน ทุกคนได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยม แล้วพลังของพระจิตบอกว่า ทุกคนพูดภาษา อื่นๆตามที่พระจิตเจ้าจะประทานให้พูด พระคัมภีร์ตอนนี้ต้องการจะบอกว่าบัดนี้โลกทั้งโลก ทุกชาติภาษาจะได้ยินข่าวดีของพระเจ้า จะได้รับความรักของพระเจ้า เข้าใจและเข้าถึงความรักของพระเจ้า และพระคัมภีร์กิจการอัครสาวกบทที่สองบอกกับเราว่าในวันฉลองเปนเตกอสเตที่พระจิตเจ้าเสด็จลงมานั้น มีผู้เลื่อมใสมากมายชุมนุมกันฉงนสนเท่ห์เพราะได้ยินบรรดาศิษย์ ที่ไม่กลัวอีกต่อไปในห้องชั้นบน แต่เปิดประตูหน้าต่างออกมาพร้อมกับความกล้าหาญ พลังของพระจิตเจ้า พระดำริสติปัญญาความคิดอ่าน ความยำเกรงความรู้ ความศรัทธาที่มีในพระเจ้า กล้าเปิดประตูหน้าต่างของห้องชั้นบน ที่เคยปิดเพราะกลัว แต่กลายเป็นพลังใหม่ ที่จะประกาศความรักของพระเจ้า จนประชาชนที่อยู่ที่นั่นทุกคนกำลังพูดได้ยินภาษาของตน แปลก และเขาก็ปรากฏ ประหลาดใจกล่าวว่า ทุกคนที่กำลังพูดนั้นเป็นชาวกาลิลีมิใช่หรือ แต่ทำไมเราจึงได้ยินเขาพูดภาษาท้องถิ่นของเรา เราชาวปาเทีย มีเดียเอลาม บางคนมาจากเมโสโปเตเมียยูเดียกัปปาโดเชียปอนทัสเอเชียฟรีเจียและกรุงโรม เราได้ยินสิบจุด สิบชนชาติ หรือสิบภาษา พระบัญญัติของพระเจ้าที่ประทานให้ที่ภูเขาซีนายเป็นบัญญัติสิบประการ ชนทั้งสิบได้ยิน ซึ่งหมายถึงคนทั่วโลกได้ยิน ชาวเกาะครีตชาวอาหรับ นับต่อไป จะพบถึงสิบสอง ซึ่งหมายถึง บัดนี้เป็นเวลาของพันธสัญญาใหม่ เป็นเวลาของอัครสาวกทั้งสิบสอง ที่ต้องออกไปประกาศข่าวดี เหมือนดังสิบสองเผ่าของชนชาติอิสราเอล โลกของเรา ถ้าเราจะยอมรับความจริงว่า บัดนี้เป็นเวลาขององค์พระจิตเจ้า พระจิตพระผู้บรรเทา พระจิตแห่งความรักความเมตตา ซึ่งผลของพระจิตเราก็รู้ ความรักความชื่นชมความสงบความอดทนความเมตตาความใจดีความซื่อสัตย์ ความอ่อนโยนและการรู้จักควบคุมตนเอง พี่น้องที่รักครับ วันสมโภชพระจิตเจ้าน่าจะเป็นวันที่เรา เติมเต็มชีวิตของเรา ด้วยพระเยซู ด้วยลมหายใจของพระเยซูที่เป่าลงไปยังบรรดาศิษย์และบอกว่าจงรับพระจิตเจ้า ในพระสารบุญยอห์นพระองค์ระบายลมหายใจ และพระองค์เป่าเหนือพวกเขาและบอกจงรับพระจิตเจ้า พระจิตเจ้าเป็นกระแสลม เป็นชีวิต เป็นลมหายใจ เมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ในเรื่องเล่าตำนานของปฐมกาลพระองค์ปั้นดินและพระองค์เป่าลมหายใจ เขาจึงกลายเป็นผู้มีชีวิต ถ้าพ่อสามารถจะแบ่งปันกับพี่น้อง ในวันสมโภชพระจิตเจ้า ขอให้เราเป็นลมหายใจที่ทำให้โลกและสังคมมีชีวิต ไม่ตายอีกต่อไป แต่กลับมีชีวิตมีลมหายใจของพระเจ้า มีชีวิตของพระเจ้าอยู่ภายในตลอดเวลา พระคัมภีร์บอกกับเราชัดเจน และเราได้เห็น ทุกคนต่างได้ยินบรรดาศิษย์อัครสาวกพูดภาษาของพวกเขา และพ่ออยากจะเรียนกับท่านผู้ชมพี่น้องที่รัก ไม่ต้องพูดภาษาได้มากมาย มีภาษาหนึ่งที่เป็นภาษาที่เป็นผลจากพระจิต ผลประการแรกคือความรัก ภาษาของความรัก ความชื่นชม ความสงบ ความอดทน ความเมตตา ความใจดี เป็นภาษาที่มนุษยชาติเข้าใจ ขอพระจิตเจ้าสถิตกับทุกท่านเต็มเปี่ยม และขอพลังของพระองค์ทำให้เราสามารถพูดภาษา เจริญชีวิตด้วยภาษาที่ทุกคนเข้าใจ เปี่ยมด้วยความรักของพระเจ้า พบกันวันอาทิตย์หน้า
เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า
สวัสดีครับ
เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า